ราศีมีนนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าราศีมีนแล้วก็ลัคนาราศีมีนนะครับสื่อนำโชคของคุณนะครับเอาเป็นว่า ไม่ได้เป็นการแช่งไม่ได้เป็นการอะไรนะแต่ว่าถ้าคุณ ได้รับใบสั่งนะครับ ในช่วงห้วงเวลานี้นะก่อนที่หวยงวดนี้จะออกนะครับ สัก3วัน7วันเกิดไปได้ใบสั่งมานะจะด้วยกรณีอะไรก็ตามขับรถเร็ว ขับรถเหยียบเส้นนะครับไปจอดในที่ห้ามจอดอะไรอย่างนี้นะครับทำผิดกฎจราจรได้ใบสั่งหรือโดนล็อกล้อเนี่ย <laughs> โอ้โหคุณเอาเลข จากใบสั่งนั่นเลยนะครับมาลุ้นโชคเลยนะครับ แต่จะต้องแบบ นะก็พิจารณาดูแล้วกันนะว่า ช่วงไหนอะไรยังไง <laughs> ถ้าใกล้ๆสลากออกหน่อยก็โอเคหรืออาจจะเป็นเนี่ยก่อนตั้งนานเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือใบสั่งต่างๆนี่แหละนะครับ อย่างที่2เนี่ยราศีมีนพิจารณาจากเอกสารต่างๆที่มันเป็นเอกสารที่ทำให้คุณเสียประโยชน์อะหรือว่าเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะครับเอกสารที่ทำให้คุณเสียประโยชน์มันมีเยอะนะใบสั่งก็เป็นหนึ่งในนั้น หรือเอกสาร อะไรต่างๆที่แบบมีการเรียกเก็บนะครับ หนี้สินต่างๆอะไรเงี้ยหรือเป็นใบแบบ ใบ notice ใบร้องเรียน พวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเอกสารที่คุณแบบเซ็นสัญญาไปแต่เป็นสัญญาที่ คุณไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นสัญญาที่คุณแลดูเสียเปรียบ หรือเป็นสัญญาที่แบบ คุณมีการเซ็นสัญญากู้ยืม นะสินเชื่อขอสินเชื่อหรือสัญญาแบบผ่อนของอย่างนี้ ก็คือทำให้เราเสียสตุ้งสตังค์นะครับเป็นสัญญาอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเสียสตุ้งสตังค์หรือมีผลเสีย นั่นแหละครับ <laughs> เขาเรียกว่า ลาภจากความทุกข์ <laughs> นะครับลาภจากความทุกข์ การเจ็บป่วย ถ้าสมมติคุณเจ็บป่วยอันนี้ก็ไม่ได้แช่งชักหักกระดูกนะครับแต่ถ้าคุณเจ็บป่วยไม่สบายนะครับคุณไปโรงพยาบาลคุณมีบิลค่ายาหรือแม้กระทั่งเลขห้องโรงพยาบาลหรือใบเสร็จนะครับในการจ่ายค่ารักษา เหล่านี้ครับสามารถนำมาเป็น สื่อนำโชคให้กับคุณได้ทั้งสิ้น นะครับ บางคนบอกว่าโอ้ทำไมดูเยอะจังอาจารย์นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะบางทีเนี่ย เรื่องแต่ละเรื่องที่หมอแมนบอกไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับเราคนเดียวทั้งหมดนะครับบางคนราศีมีนอาจจะไม่ได้เจ็บป่วย ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล ก็ไม่ต้องเอาเลขโรงพยาบาลใช่ไหมแต่เขาอาจจะเป็นไง โดนใบสั่ง <laughs> ส่งมาที่บ้านขับรถผิดกฎจราจร อย่างนี้ใช่ไหม บางคนราศีมีนบางคน บอกว่า ไม่ได้โดนใบสั่งไม่ได้อะไรขับรถไม่เป็น บางคนไม่มีรถด้วยไม่ได้ขับรถไม่ได้ต้องโดนใบสั่งหรือผิดกฎจราจรอะไรเห็นไหม มันก็ไม่เกิดขึ้นกับคนคนนั้นไงแต่คนนั้นอาจจะเจ็บป่วย หรือไม่ได้เจ็บป่วยแต่อาจจะแบบพอดีฉันค้าขาย ฉันเซ็นสัญญาเช่าตึกเช่าหน้าร้านพอดีเห็นไหม คุณก็เอาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเฉพาะ ตัวคุณนั่นแหละมาลุ้นดูนะแต่หมอแมนให้ไปก็คือมีหลากหลายสถานการณ์แล้วแต่ว่าจะสถานการณ์ไหนจะเกิดขึ้นกับเรานะฮะเราก็เลือกเอานะครับ ถ้าประมาณนั้นเพราะฉะนั้นแต่ก็ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้มีเป็นการมาแช่งมาอะไรนะว่าเฮ้ยคุณจะต้องเจ็บป่วยนะเดี๋ยวคุณจะแบบเจอใบสั่งนะโดนตำรวจจับนะอะไรอย่างนี้นะเอกสารเกี่ยวกับข้อกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะต้องมีนะคือไม่ได้มาแช่งมาอะไรแต่แค่บอกว่าถ้ามันมีเกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่ทุกคนหรอกที่มีนะถ้ามีเกิดขึ้นให้คุณสังเกต ตัวเลขมันจะอยู่ในนั้นแหละในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะครับ แนวทางเสริมดวงนะครับราศีมีนเนี่ยอย่างแรกก็ ให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับคุณมีดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนาราศีอยู่ ไปทำบุญเกี่ยวแสงสว่างทุกประเภทเลยนะครับจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับทำบุญหลอดไฟนะครับถ่านไฟฉายกระบอกไฟฉายหรือว่าเทียนนะครับได้หมดเลยนะครับอย่างที่2นะครับให้คุณไป ทำบุญโลงศพ แล้วก็ผ้าขาวห่อศพนะครับทำบุญโลงศพแล้วก็ผ้าขาวห่อศพ อาจจะ เน้นไปที่ผ้าขาวห่อศพผ้าดิบห่อศพก่อนเป็นอันดับแรกนะครับหลังจากนั้นจะขยับขยายเป็นทำบุญโลงศพนะครับทำบุญแบบสร้างเมรุเผาศพอะไรเงี้ยก็ได้นะให้มันอยู่ในขอบเขตของในเรื่องของทำบุญที่เกี่ยวกับศพเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะครับลองไปทำดูก็แล้วกันคือหลักการเสริมดวงที่ให้ไปเนี่ยไม่ใช่ว่าทำเสริมโชคลาภอย่างเดียวนะครับมันยังช่วยนะเสริมในเรื่องของดวงชะตาคุณด้วย ช่วยไปอุดรอยรั่วนะเหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไกลๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำได้ขอให้ไปทำนะครับ เลขนำโชค3หมายเลขนะครับราศีมีนได้แก่148 148สีนำโชคครับก็เน้นสีแดงสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับ